คนอ่อนแอคือคนที่เศร้าหมอง เสียใจ หวาดหวั่น โทษผู้อื่น โทษตัวเอง ไม่ให้อภัยตัวเอง จมปลัก ยอมแพ้ จมแช่ จมดิ่งอยู่กับการพลัดพราก ความผิดหวังในอดีตและปัจจุบัน เป็นระยะเวลายาวนาน คนเข้มแข็งไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกเศร้าหรือเสียใจ แต่คือคนที่ลุกมาให้อภัยต่อความผิดพลาด ต่อความผิดหวัง และยอมรับการจากไป และการพลัดพรากทั้งหลาย ยอมรับกับสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น แม้บางสถานการณ์บั่นทอนความรู้สึกจนยากที่จะฟื้นฟูจิตใจ แต่ถ้าเรารักตัวเอง จงเชื่อมั่นและไว้วางใจ ให้สติสัมปชัญญะของเรานำพาหล่อเลี้ยงให้เราเข้าใจ ยอมรับและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกในด้านดี การโทษผู้อื่นและการโทษตัวเองไม่มีอะไรดีขึ้น นอกจากกลับมาให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นด้วยหัวใจ ปฏิวัติความรู้สึก ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยพลังที่รักตัวเองอย่างสุดใจ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเอง